ก่อนจะลาจากท่านผู้ชมในวันนี้ ขอคิดด้วยคน ขอนำท่านไปพบความจริง เกี่ยวกับปัญหาการจัดการน้ำ เพื่อร่วมกันค้นหาคำตอบว่า หรือพรุ่งนี้จะไม่มีน้ำ
การบินไทยตระหนักค่าแห่งการจัดการน้ำเพื่อประโยชน์สุขมหาชน
ใครที่เคยคิดว่าโรงเรียนของกรุงเทพมหานครที่เขาให้เด็กๆเรียนกันฟรีไม่เสียสตางค์ เป็นโรงเรียนที่ไม่ทันสมัยไม่มีกิจกรรมอะไรโดดเด่น ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วครับ ชมพรุ่งนี้ยังมีน้ำพร้อมกับผมวันนี้เลยครับ ริมคลองสายยาวชานเมือง กังหันหมุนไปตามแรงลม กังหันจุดน้ำแบบนี้ มีให้เห็นได้ทั่วไปในแปลงเกษตรกรรมทั่วประเทศ แต่สำหรับในเมืองหลวง น้อยคนนักที่จะนึกนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แต่ที่โรงเรียนวัดหนองใหญ่ ริมคลองพระยาสุเรนทร์ในเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ใช้กังหันนี้สูบน้ำจากคลองเพื่อใช้ภายในโรงเรียน ทั้งนี้ไม่เพียงเพื่อประโยชน์ด้านการประหยัดไฟฟ้าและน้ำประปาเท่านั้น กังหัน ที่มองเห็นอย่างโดดเด่นได้จากหลายทิศทาง ถือว่าเป็นสื่อการศึกษาที่สอนทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อนักเรียนและชุมชนที่อยู่รอบโรงเรียนในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เมื่อได้น้ำมาแล้วจากธรรมชาติ น้ำที่ได้นั้นสามารถที่จะรดน้ำต้นไม้ได้เลย ก็คือใช้ในโครงการเกษตรไร้สารพิษ อันที่สองเราจะแยกน้ำส่วนหนึ่งออกมาใช้ใน ระบบสุขาของทางโรงเรียน นะครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือจะนำมาใช้ในระบบของงานประปา ซึ่งจะทำให้น้ำนั้นสะอาดมากขึ้น คือในเรื่องของน้ำประปานั้น ยังดำเนินการอยู่ครับ
สำหรับตัวนักเรียนเองเมื่อหันมาใกล้ชิดคลองด้วยการใช้น้ำคลอง ความตระหนักที่จะดูแลรักษาก็เพิ่มพูนขึ้น และเริ่มถ่ายทอดสำนึกนี้ออกสู่คนรอบข้าง อันเป็นเป้าหมายสำคัญของการดำเนินโครงการสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนที่ต้องการให้เด็กเป็นแกนนำในการเฝ้าระวังและชักจูงให้ชุมชนหันมาให้ความสำคัญในการอนุรักษ์มากขึ้น
มีความเน่าเสีย แล้วก็น้ำนี่ก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับ เป็น พิษต่อสังคมในชุมชนแถบนี้ครับ
คนมีชุมชนแถวๆนี้แล้วก็ตึกจัดสรรแล้วก็โรงงานที่ปล่อยน้ำเสียลงมาค่ะ แล้วบางคนที่เขาแบบว่ามักง่ายเขาก็อะไรทิ้งลงไปใน น้ำอะค่ะ มันก็เลยทำให้น้ำเน่าเสียค่ะ
โรงเรียนเราก็เลยสร้างโครงการคือคลองพระยาสุเรนทร์ร้องไห้เพราะใคร
การขยายผลสู่ชุมชนของโรงเรียนวัดหนองใหญ่ นับว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ เมื่อโครงการใหม่ของโรงเรียนคือการฟื้นฟูคลองพระยาสุเรนทร์ ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองและเพื่อนร่วมชุมชนเป็นจำนวนมาก คลองพระยาสุเรนทร์ในปัจจุบันก็เป็นเช่นเดียวกับคลองอีกหลายสายในกรุงเทพมหานคร ที่อยู่ในสภาพที่แทบจะไร้ลมหายใจไปทุกขณะ จากความไม่ระวังหรือความไม่ใส่ใจของผู้ใกล้ชิดที่ใช้คลองเป็นถังขยะ หรือท่อระบายน้ำมาโดยตลอด เสียงและการลงมือทำของเด็กๆในวันนี้นับเป็นอีกหนึ่งความพยายามที่จะเรียกสติผู้เกี่ยวข้อง และปลุกสำนึกเพื่อฟื้นคืนชีวิตให้กับคลองสายนี้
จิตสำนึกคือว่ารักน้ำขึ้น แล้วก็ช่วยกันรักธรรมชาติไว้ให้คงอยู่กับโลกนี้ครับ แล้วก็ปลูกฝังให้เขาเป็นคนหนึ่งที่ว่าต้องช่วยกันดูแลไม่ให้มันสูญหายไปครับ
แม้ไม่ถึงกับสวยใสเท่ากับที่เคยเป็น แต่ขอให้วันพรุ่งนี้ของคลองพระยาสุเรนทร์มีสัญญาณของความหวัง ที่พวกเราจะเรียกคืนสมดุลธรรมชาติในอดีต ให้กลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่ง แปลกนะครับเสียงของคนที่รักและเห็นค่าของสิ่งแวดล้อมมักจะไม่ค่อยดัง ท่านผู้ชมก็เป็นอีกเสียงหนึ่ง ที่จะช่วยกันตะโกนดังๆให้คนอื่นร่วมสนใจแก้ไขปัญหาวิกฤตของคูคลองบ้านเราได้นะครับ